หนึ่งท่าบริหารแก้การปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อมได้ไม่ต้องผ่าตัดและรับรองจากงานวิจัยว่าช่วยลดอาการปวดได้จริงวันนี้ถ้าคุณเป็นอาการปวดเข่าเป็นข้อเข่าเสื่อมครับคุณต้องฟังคลิปนี้ นี่ครับแม่หมอซันครับมีปัญหาเรื่องการปวดเข่าเป็นเข่าเสื่อมครับแล้วก็ขาโก่งเห็นไหมครับนี่นี่ครับเห็นว่าเข่าเสื่อมเยอะมากแล้วก็มีปัญหาเรื่องขาโก่งครับหลังจากที่หมอซันนะครับก็คือให้คุณแม่ฝังเข็มนะครับอาการปวดดีขึ้นนะครับแล้วก็ช่วยลดกระบวนการอักเสบครับทานโฟร์อินวันหลังจากนั้นนะครับหมอซันจะมาสอนท่าบริหารครับอ่ะแม่ครับ เหยียดขาครับนี่ฮะมาเหยียดขาแล้วครับหาตั้งฉากครับแล้วก็ตั้งฉากแล้วก็นับหนึ่งถึงสิบครับหนึ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
จะเห็นว่าตรงนี้ครับจะมีการฝึกตึงๆครับเมื่อไหร่ตรงนี้กล้ามเนื้อตึงครับน้ำหนักก็จะลงที่ตรงนี้น้อยลงก็จะลงที่เข่าน้อยลงครับถึงแม้ว่าการปวดเข่าเป็นขาโก่งคุณแม่ก็ยังสามารถเดินได้ที่ไม่ต้องผ่าตัดนึกภาพไหมครับใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่า ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากมาหน่อยแล้วเจอกันใหม่ในวันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ